สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนย หนูเป็นเด็กเรียนเก่ง เพราะหนูชอบอ่านหนังสือ ปกติหนูเดินมาโรงเรียนคนเดียวทุกวัน เพราะหนูชอบอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว สำหรับหนูในทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้น้องๆ มีน้ำใจต่อกันและช่วยเหลือกัน และไม่แกล้งกัน เพื่อให้เกิดความรักและความสามัคคีกัน ขอบคุณครับ ทั้งหมดเลิกแถว
โอ้ยเขียนผิด ไม่มียางลบ การมียางลบไหม ไม่มีอ่ะก๊อต เฟิร์สมียางลบไหม
ไม่มีอ่ะ
เนยมียางลบไหมขอยืมหน่อย
ไม่ให้ยืมหรอก
ขี้งกจัง
ทำไมไม่เตรียมมาเองล่ะ ก๊อตเอาของเราก็ได้
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร ไปซื้อขนมกันไหม ไป ไป เนยกินขนมเราไหม ขนมเราอร่อยนะ อร่อย
เนยกินขนมของเราไหม ขนมเราก็อร่อยนะ
อร่อยจริงๆด้วย ของเราก็อร่อยนะ อร่อยจริงๆด้วย พวกเธอมาช่วยเรายกของหน่อยสิ
ได้
หนักไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของเรา
เนยวันนี้เวรเนยนะมาช่วยเราทำเวรหน่
ไม่ทำอ่ะ
เนยสอนเราทำการบ้านหน่อยสิ
ทำไมเราต้องช่วยคนอื่นด้วย ทั้งที่เราทำอะไรคนเดียวมาโดยตลอด และทำไมคนอื่นต้องแบ่งของให้เราด้วย คนอย่างเนยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นหรอก
ทำไมเนยเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้
ใช่
ขนาดให้เนยช่วยฟังเนยไม่ช่วยเลย
ใช่
ขนาดให้สอนการบ้านเนยยังไม่สอนเราเลย
ใช่
ขนาด
ใช่
เรายังไม่ได้พูดเลย เขาขนาดเรา ให้ ขนาดยืมยางลบยังไม่ให้ยืมเลย
ใช่
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
คุยเรื่องเนยอยู่ครับ
เนยทำไมเหรอ
ก็เพราะเนยไม่ช่วยอะไรพวกเราเลย
เรามาทำให้เนยรู้กันดีกว่า ถ้าไม่ช่วยคนอื่นแล้วมันจะเป็นยังไง
อ้อมวันนี้ครูให้การบ้านอะไรบ้างนะ
มีวิทย์กับ ภาษาไทย
โอ๊ยเปียกหมดเลย เนยพวกเราขอโทษนะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นอะไรมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุ เฟิร์สถ้าเนยเดินมานะ เฟิร์สอ่ะ นายอ่ะรีบวิ่งไปชนเนยเลยนะ ส่วนกันอ่ะ ไปช่วยเนยเก็บของนะ
ได้ได้ได้
โอ๊ยเจ็บจังเลย
เนยเป็นไรเปล่า
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหน่อยทีช่วยด้วย
เฮ้ยทำไมนะ
ด้วย
น้องเป็นไรไหม
ทำไมคนอื่นต้องแกล้งหนูด้วย
ก็น้องไปแกล้งคนอื่นหรือเปล่าล่ะ
หนูไม่ได้แกล้งใครเลยนะคะ มีแต่คนอื่นที่มาแกล้งหนู ก็เนยอ่ะไม่เคยช่วยอะไรพวกหนูนี่
เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ทำไมไม่เตือนเพื่อน ไม่ใช่แกล้งกันแบบนี้
ค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ต่อไปนี้พวกเองสองคนอย่าไปแกล้งคนอื่นอีกนะ ครับ
หนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดี ไม่เห็นแก่ตัว และหนูจะช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ดีแล้วน้องจะต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ
จากเมื่อก่อนที่หนูเคยเห็นแก่ตัว ไม่ช่วยเหลือใครๆ คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว แต่กลับไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับหนู ในวันนี้หนูรู้แล้วว่า การที่เรามีน้ำใจและคอยช่วยเหลือคนอื่นนั้น มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งทำให้เพื่อนๆจริงใจกับหนู หนูไม่ต้องมานั่งเศร้าคนเดียวอีกแล้ว และตอนนี้หนูก็ยังเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ การที่เรามีน้ำใจให้กับคนอื่นก่อนมันดีอย่างนี้นี่เอง เพราะมันทำให้หนูรู้จักกับคำว่าเพื่อนแท้